ฟ้าสถานเหมือนสัญญาณศึกใหญ่ต้องพร้อมรับภัยที่สะเทือนเลือดแผ่นดิน เหนือฟ้าว่าอะไรมาแอนบูบุกมาจีนโลกเชยไว้เมื่อถึงเข้าโลกแตกอย่าพ่อเจ้ามารมุ่งหันสองโลกเอาไว้ ยืนยันงานนี้เล่นกันแรงในปัดฝ่าใส นี่แหละการท้าทายสู้ไปด้วยใจเต็มองศาเดือดเชเลยเป้าหมายละลายสูญพันในยา อย่าให้มันยึดโลกดิจิตอลไป สู้เต็มหัวใจเต็มองศาเดือดใจเลยเป่ายึดขอสู้แค่หมดทาง บุกมาถึงลาขอสู้แบบหลังชนฟ้า ก็จะได้รู้ดีรู้ชัวกันว่าเราหรือมันใครกันยิ่งใหญ่อย่าให้มันยึดโลกดิจิตอลไป บุกมาถึงเราขอสู้แบบหลังชนฟ้า สู้ดีเดือดให้เป็นตัวกำนาน